มาสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยเรากันในวันที่สาวเก้าเดือนสี่ปีคริสต์สองเฮงสาวห้าค่ะ เมื่อได้มีหลายข่าวที่มาต่อไต่ใครในพี่น้องเฮาค่ะ หนึ่งก็เสียงกับไปลองยังและพีดีเอฟเขา ตกซุ้มขึ้นตับปังเศร้า สอง ลองวิดีโอ สิกได้สองจุ่มยื้อกัน ยาวก็เลยหันโคลายซิมไหลลักนักกองกลางแมบยาวก็กองโคเขียว หลายๆก็ถามเข้ามาว่า เมื่อไร ตีไร ไผดังไผ ไต้ ติกัน ทำกันอยู่ให้ ลองตียามเดียว ไปดีเสียนไปไล่ถามด้วยหลายหลายตี อ่ำไล่ยินว่าสิ่งกองเตียกตีไหล อ่ำไล่ยินว่าเผยดังเผย วิดีโออันหันนั่นซ้ำเหมือนอันใหม่ไว้ กุยกาจื้อใน ลำขาดด้วยเนี่ยเลียบตีอ่ำใจอันใหม่ เฮียงลาออกมาละ ก็ไม่จะอยู่ลองเตียงงะ ลองหันพิษกัน ในวงการเจ้าคือเจือจัดไตเฮา สั่งเป็นอันเต้ วิดีโอแคบห่างหลุดหลอดออกมาก็ว่า ป้อมจะอันเต้เฮาอย่าไป เอาเงาลายสิแลให้มีลองจังแปงกัน กวนเฮือนเหลียวกัน มีเหลียวกันปอเหลียวกัน สายเหลียวกัน อย่าให้มัน งาจัดเตียก อย่าให้เฮานั่น ไกลกันบาดิติ๊ก ก็ใครลาจึงนั้นด้วยนั่นก็ ปีนอทั้งหลาย โคเขียวเนี่ย เขาก็เป็นไต้นั่นเดียว กุยกับอันมายิบเขาเลยเป็นคือหังก็กูก็ก็วนหังกุย โคลายเนี่ยก็เป็นลูกหลานไต้ สิกไต้ อันหันวิดีโอแคบห่าง เหนือไล่ว่าติ๊กกันและโคลายหุบซิมไหลนำไปเอ ปอกใน เรียบที่เป็นอันเก่าหรือ อันนั้นก็อันใหม่ เฮียงล่ะ ไปผู้ลองเตียโตสัมมาลา ไม่ใจกูมันเป็นอันเก่า กูมันตุ้มตื้อเฮียงใจคนเมืองใด และ กูมันมีลองจัดงะ ในวงการเฮาฮาปีนอกโคเขียวลาย ได้เขาเนี่ย เพราะว่านาซื้อเลยปังตึก กูก็เกี่ยว กูก็แค่หัน กำมาลามอยู่เดียนี่ส่วนตัวเสียนไป อำไรเกียงเงาลายได้ปังตึกนะมึงได้ อันตัวอยู่ดาสีนั่นก็ปังตึกรัสเซียยก็ยูเครน หิมดับกันหมักป้อมตืดปันกันเอากองว่างาดีลูกเทียนลูกปลาลอยเฮดดัน เอากาเตียงเตียงการรถถังเสลเขา ลอยกัน มาได้มีของของ ยูเครนฮะรัสเซียฮะดังอ่าทะเลแกรมเนี่ย พอเขาไล่ที่ไหนกว่าด้วยเนี่ยเขาได้ขันกำสื่อ นะ คามิกาเซ่ในรถมันเข้าเตียนกันเหมือนทหารมากระหือเนี่ยเอากับด้วยนั่นว่าด้วยจันปากดึก กุ้ยกะ ในเมืองใต้เฮาคาเนี่ยมันอ่ำใจปังตึกกันโฮมันออกจริงได้ ในเมืองใต้เฮาเนี่ยใกล้ได้เป็นใต้ต่อใต้ เขาจ้า มาจ้า ว่าหัวเฮาเนี่ยตามสิ่งจริงได้อะ เห็นเนี่ย เอส เอ เนี่ยไม่น่าขึ้นคำตั้งมาบนเฮาเนี่ยสุลักปัจเจจื้อที่ไหนซ้ำวันไหนฮักกัน เออถูกลีลาดกะ ก่อตั้ง เอส เอ ส เอ อันเข้าห่มก่อตั้งก็ ป้าจะกวนเจียงหรือ เมนางขึ้นคำก็ลาดว่า ปอ เหตุการณ์อะจื้อจัดใน เอส เอ ส เอ เนี่ยเอาใจอะไร จุ่มเลยก็ยอผมจะได้ก็ใจอะไร เปิ้นก็ถึงลาดเตียกแรงซึ่งนั้น S ชัน นะอันนั้นก็เลยห่อชัน S S A มันมี S สองตัว S ตัวกลางเนี่ยว่า state เมืองนั่นก็จริงเมือง อะไรนะ Shan State A เนี่ยเป็น Army ตัวปอดของ Army ดับสิจึงได้ ปอกำกองบ่ไหนว่าเฮ็ดอะจื้อจาแต่ซึกร้อยก็เจ้าไรซึกว่าก็เจ้าไรซึกไตกูหมูกูจุ่มเจ้าไรบ่ปอเฮ็ดอะจื้อจา หัวบ่เฮ็ดอะหังเหิงมัน เออกำไรพี่น้องทั้งหลาย แน่ได้เฮาคาแน่ ลอง จัดงาเต้บ่อยู่ที่ส่วนตัวค่าหันมันมี เฮาไรพ่อหลีทางนี้มันแค่ว่านะ พี่น้องกันผิดกัน ก็ไกลกัน พี่น้องกันอำกับหากันอำโทรหากันต้องถามหากันก็เป็นเพื่อน สองอย่างคือล่ะ พี่น้องกันใกล้หลีหากันสู่ใจกัน เย่าก็ หมอเย็นกันต่อกัน เป็นลองนี้ ปุ่นดาเฮา เมืองคงกลางเนี่ยมันอยู่ดีตั้งหู อยู่ดีน้ำใจ เมืองคงกลางเนี่ยก็อยู่จ้อมกันเลยลอง ลายมือลายเรื่องลายหายไว้นี่มันอยู่กันอย่างนะ การคนอยู่ร่วมกัน เอางานไล่อุปตัวกัน ต่างก็ต่างเอางานไล่เมื่อไหร่ได้ โดดได้เอาข้างละข้างหนึ่ง พอนิกปานเอาลองดีหนังกันอุปตัวกันลองคัดเย็นหนังกัน โคกกันพบกันมันก็เป็นลองดีกว่า สภาวะเมืองคงกลางให้เป็นที่เฮาก็อยู่ยามาพี่น้องใต้เฮาขา ข้าเฮาวงกลางใต้สองจุ่มนั่นเป็นลองดี มีลองอุบกันป่องใจลือกัน และเข้าหากัน เอ็น เอฟ พี พี ปาฏิเมื่อสูงสิได้ตับสิได้เนี่ย ให้เฮาหู เขาก็เป็นซึกใต้ตับใต้ กุยกะ อันหันพิษเลยที่เฮา จังกันตึกกันนั่น จางเป็นมือที่สามมันเปิ้นมากำไว้ เปิ้นมามีอาณาจึงได้เนี่ยเฮารู้หูจัง มันเป็นอันละอันนั่นนะเฮาอย่าไปโคล้อกันอย่าไปเมาล้อกัน มันจะคือเปิ้นสิได้มาก่อตั้งบันเนาะแม่นางเฮือนคำนางข้าหอเจ้าสวยเตีย เจ้าผ้าเมืองยองหุย ก่อตั้งไว้ปัน เอส เอ หนึ่งเหงเก้าปากหกสิบสี่นี่คริสต์ศักราช จะคือเปิ้นเอาไหนเป็นเจ้าผ้าใต้เขาก่อตั้งไว้น่ะ เออชื่อมันก็เปลี่ยนใต้ แม่กองก็เปลี่ยนใต้ก้วยอันมีอาณาเนื้อใต้เด้ กูก็ก็วนหังกุยในห้องว่า ย้อนในเสียงป้ายอย่างไรเรา เอส เอ ก็เป็นตับไตก็เอ อาร์ ซี เอส ของสีเอาขึ้นจึงได้นะ ก็เป็นตับไต ข่าวอันลงว่ามีลองติ๊กต่อยื้อกันโคลายหุบซิมไหลทั้งนำในทั้งหลาย เขาได้กระโจมไม่หัง มีอะไรปอง โคเขียวเป้โคลายว่ะ ยื้อโคลายไรนำเราเอ้เก็บผลนำมาคอ กองกลางก็เลยนำเรามา หลายปีพ้นมา เออเจ้าเนี่ยก็เขาจ้วมหมอฮะ อ่าเขาเขาเขาดีใจเหรอฮะเจ้าเนี่ย เมียดีปอง เปิ้นอามอ่ะอามอ่ะอามนำงือ อ่าย้อนน้องอ่ะที่ ลาดกว้างบ่ห่างดี ปีน้องเอากันตายมาอามน้ำงือมีดีปองหัง น้องแม่ กุยกันมันจะการเท่านั้นกันการเสือการซึกการเมืองการเมืองการข่าวการข่าว วิเคราะห์สถานการณ์ภายทัศสังเงาไล่ก็ เป็นการเขา การเผยการมัน กุย อันใต้ดีสติวิริยะนั้น เฮ็ดหืออย่าให้เตียกงักกัน เฮ็ดหืออย่าให้สิใต้จังกัน เฮ็ดหือ อย่าให้ปาฏิการเมือง ป้อมใครหันหน้ากัน เงาลายตื้อตั้งยามเดียว อาว่าปฏิการเมืองว่าโคเขียวลาย มันถูกดีได้หาล็อกหาลายมันสิได้เข้าหากัน สังว่าป้ามัน ซุ่มนำเสียในเย่าสังไกอุบกันบ่ได้แท้ ขานจะการใต้พี่น้องทั้งหลาย ตรงวงก้นก็แตกกันนั่นแหละจะปันแห้งโคเขียวมาปันแห้งโคลายอ่ะ มันถูกมีกัน มันจะฮะ เสียไปปันแห้งโคลายฮะมี ปันแห้งโคเขียวฮะมี คนเหตุการณ์ข่าวถ้าสางการเมืองอยู่กลางมันก็ จับภายแล้วภายนี้ก็มี ย้อนทางหลังเนี่ยภายแล้วก็เป็นได้ กับไหนใครลานว่าลองอันเอาวิดีโอลงในออนไลน์เอาแค่พังลงในออนไลน์ อันว่าโคไล ตึกไหลซิมไหลดังลอกจอกเมืองปิง อันเก่าห้าอันใหม่ห้ากลมหูนะ เพราะว่ามันเตะเฮเลยมีกวนเอาลงกว่ายาวเนี่ยก็ยอมพับลองตีนะ กุ้ยกาสังสิว่าอำเจลองเตะ วิดีโอแคบพังเจอนั่นนาเสดปังตึกอันโคไลซิมไหลดังนำเลี้ยวลงอ่ะเพราะผมจะลองตี เพราะผมจะลองตีห้ามมีแค่บางวิดีโอจึงล่ะใต้ยำติกันมีมาเลยจางเป็นอันเก่าๆเนาะ ปีนั้นอะไร เออในกูก็ใครเป็นจึงหือใครหันจึงหือ ในวงการดับสิ่งใดสองจุ่ม วานไทยและอาเซียก่อตั้งมามันจะดีเดียวกัน ก่อตั้งมา เยี่ยวก็พร้อมกัน ไว้กัน ในพื้นดินโคเขียวอยู่ไร ทิ้งไงคือเขา เกียดขี้เลย เพเขียนนันติมาตุ้มตื้อตุ้มย้อนปูหมอนปูนายเลยแผ่นดินเขา โคไล อยู่ไล่คาน้ำจางปังหลง มากกว่าจานทั้งสิ่งก็เกียดขี้ไว้เลยโดยถึงคนเมืองใจแถมคนเมืองเลย อันนี้มันเปลี่ยนลองดีมอกันห้องพร้อมกันไรก็ให้เขาทิ้งจื้อทิ้งคือ ทิ้งจื้อจานเขา พอเปลี่ยนไรทำภายในตั้งหนึ่งอย่าไปก่อยเก็บขอนคนเมือง วันมึงตุกเตี่ยมวันมึงกวาดผ่าน หาสำเฮ็ด กวนงานอยู่ในเถื่อนเหย้อนเข้าย้อนเงินถูกดีเป็นเนี่ยสิได้เข้ามาจุ่มเลย โคไลเฮ็ดดีเลย โคไลเก็บขอนดีเลย มีลองมีเงี้ยนคนเมืองดีเลย ส่งมาบันดีรายการเลย โดยลองศักดิ์ศรีหลักฐาน โคเขียวบนเบียนคนเมืองดีเลยคอลึบคนเมืองดีเลยคงมันเสด็จตึกใต้หรือใต้ดีเลยเขา ลาดมาเลย ปีหน้านั่นแหละ อันนี้กุ้ยนี่เฮียอะไรวะนั่นน่ะ พอเขาหักจื้อคือเขาเนี่ยเขาหลุดใจกันด้วยกัน พอมันเฮ็ดพิษอยู่ห้ามกับปันแห้งมาได้มันจะไล่ไง เหมือนหล่อนสู่เจ้าเนี่ย เฮ็ดพิษ แก่ลูกมันเจอเมียวน่ะ นะผู้กวนหลีอันว่านั่นมันโหลผู้ดีพิษดีถูก เสียงไปของคนหลีน่ะมันใจ เมื่อก็ยังมีมา เอ่อเมื่อเลียวได้ อยู่กลางกลางกันพี่น้องเขาค่ะ ให้ได้เฮา หมอป่องใจว่า เงาลายเบียยามเดียวใน เฮ็ดหือเกาหลีอย่าให้มันมีลองเตียกจัดงะ ในปาร์ตี้ในตับซึก ให้กูก็ถามด้วยว่าไผเอาแคบหางลง ไผเอาวิดีโอลง วัน ที่ก็คือ เลือน เลือนหัง ปีปีสัง ตับกองตับจุ่มเลยไผวันตึก มันโหลมีตีกว่าที่มาสิเนี่ย เมื่อพี่น้องใต้เอาข่ามันก็ ปันข่าวมาที่รายการนำนะฮะอันนี้เรื่องจกเบปันมาห้าสี่ป้อห้าเสียนวีห้านำนะ มันก็ปันข่าวมาแน่ วันที่มันดำลาจากเฮ็ดข่าว จ้ะ เลือนหังก็อำลา ปีหังก็อำลา ปัญหาพิศนาได้เป็นวันที่วันแล้ว วันนั้นมันอยู่ในอื่นแล้ว ยาวก็อยู่ในจีวิงแล้ว เผาดังเผา เออลองตั้งไปสิหืออำลา แกได้มีข่าวที่ไหนอ่ะเยารู้พี่น้องได้บันข่าว ปอดนะกอบไหนมาปอกมาอะไรผมจะว่าเพจข่าวบันกัน อ่ำมีตียิบตีกำได้อ่ำมีตีกว่าตีมาอ่ำมีวันเลือนปีอ่ำมีลองตั้ง มันเป็นจังไดเหมือนแค่วางวิดีโอว่าอาซี เข้าตึกแอร์ปีโคเขียวได้ซิมไร ซิมไรเมื่อไร อันใหม่ห้า อันใหม่สำคัญวันที่หรือเปล่า อานั้นก็ เป็นอันเก่าฮะ เพราะอันเก่าเนี่ยเลี้ยวมาลงอ่ะ เพราะอูลองความเก่า มันใกล้พิษกันนะลีอามไป ปีน้องหกวันเฮียทั้งหลาย บอกความพระเป็นเจ้ารัตเทว่าเจ้าจงอยู่ ในปัจจุบัน เฮ็ด สร้างห้างของกูจือกรอง การอะไรก็ว่าอันป่วนมาก็ไว้มันป่วน กุ้ยก็อยู่จอมเงาลายยามเหลียวมือเหลียวแลเฮ็ดอันดีกันนั่นกุ้ยเนี่ย ป้อก็เอาอันเก่าๆแสดงมาอุกกันได้กำได้ใครตากูกันนะ ใครเตียนกันนะ เออลองเจอจังเปียงก็เต็มผู้เดียวอ่ะเนี่ยไม่ได้เป็นจังนั้น แค่ผ่านวิดีโอเนี่ย พอดังข่าวเตรียมข่าวก็เฮามีดีกว่าที่มาเลยฟังสติกันนิดหนึ่งลอง คิดเฮาใต้ หันพิษต่อกันห้า จัดงานต่อกันห้า จางมีลองเปียงจังกันห้า กูก็กูก้น ก็เปลี่ยนไตเปลี่ยนเฮาห้านั่นกันอำค่าหันพิษต่อกันกัน อ่านแค่มาลาได้จริงไหนกุ้ย ลองอะไรด้วยเลยหันวิดีโอย่ออ่ำมีลองเกี่ยวใจ ป้อเป็นลองเตะอ่ำว่ากุ้ยกาป้อเป็นอันเก่าเฮาคามาต่างโพสต์ เฮ็ดเราจังกันขึ้นกันนั่นนะ พรหลีเฮาเลยฮับห้าจางเป็นพรจ้าเออปีนอกอะไรอันไหนตรงตัดหัวข้อที่หนึ่ง สืบเสียได้มีข่าวมาว่า ตั้งเมืองยางในหัวข้อหมายสองปีนอกเฮาค่ะ เค เอ็น ดี เอฟ นะที่เป็นตัวปอดของคาวเรนี่ ก็จำเป็นไรโฮมลัง พี ดี เอฟ สิเกียรติขี่กวนมึง เฮ็ดสังลาเนี่ยลองว่าไล่ซุ่มตับปันหมองมันเขา ตับยามเตียวหน้าหมายหนึ่ง ไล่ซุ่มกว่า เมื่อวันที่สามเจ็ดสามแปดอองดีแน่เป็นกว่าดังเมืองปลายเหลียนเคียน นั่นก็ชายแดน ก็ได้เป็นย่างเดี๋ยวก็ได้เป็นไต้ตีเวียงเมืองปลาย อันนี้พื้นดีอองตีนะ ในพื้นเดียนเมียนปังตึกได้ ตั้งไผ่ เขียนดีเอฟและ พี ดี เอฟ สิบเจ็ดขี่ก้นเมืองเขาไหลตกซุ้มหนึ่งโกและหมักเจ็บเผาแห้งกว่าสามโก ตีเมืองปลายนั่น ย่ามเดี๋ยวซึกมัน เอาแห้งเสียเถียมเข้ามาแก้มไว้เมื่อเมื่อว่าวันที่สามแปดเข้ามาทางสามปาก มาเถียมแห้งซึก ตับที่นั่นคาราลาเป็นตับคารายาสี่สองสองเนี่ยอันเถียมเฮียงมาก็มากองกันมาสู้กันกันเนี่ยมันเป็นเครื่องลงห้าโดรนห้าเนี่ยมานำนะ ตากวาดล่างผิวมวยจุ่มลุกขึ้นครับ อ่าข่าวได้ออกมาจากนั้นพี่น้องทั้งหลาย เฮ็ดสังได้ เค ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ เขาไล่ตกซุ่มไหลไล่ดึกแผนการศึกเจอในมาในมันมานำป่วนดีมันเสียงกา อันมันเจอแก้มน่ะได้เป็นมิกซาวเก่า นะมิกชอนดีนายมิกซาวเก่าเนี่ยเขาตก เขาให้ดิ ตากยามไว้ มิกซาวเก่าเนี่ยพอได้เตียบกันเนี่ยจันมันได้เป็น เอฟ สิบหก คุยกับเป็น ของรัสเซีย มิกซาวเก่า มาซื้อมากันนั้น มิกเซียเนี่ยมันจะเลีย ยังดีแล้วเตอดีนั่น อันติดต่อให้หุบซิมขึ้นไหลก็เรียนเจ้าคือไตมันนำก็มิกซาวเก่า ก้อยมาเลี้ยวใจ มิกชอนที่ใน โดรน แมงมีเฮลิคอปเตอร์เท่าขาห้องนั้น อยู่เนื้อกลางเฮาเสด้วยลงมาตั้งแต่เยายื้อปันยื้อปัน ห้ำหมดดิ จุ่มลูกพื้นเขาอ่ำคามไล่ แล่ไล่เงื่งถอยถอนปันหนึ่งตับ ก็ได้ปัน ตีปันตีเปลี่ยนตีหลีเยี่ยวก็ไอ้หมองเขาได้ไล่แห้งใจไปในว่าเออเขาก็ตึกเลยขึ้นตับนู่นน่ะ อันเหมือนตึกเลยเขาได้นับตับป้อมไรนะอืมแต่ว่าย่างมีน้ำกัดอยู่เว้ย ซึกในได้ พอมาตัวก็เป็นสภาวะมันเนี่ย บางปอก็เป็นลำเฮาบางปอก็เฮาลำปืนเออเฮียงเผยเฮียงมันมันเหมือนกันสามารถตับตัวตับไปเตียนกันเอาเปลี่ยนเอาตายว่าในเด้มันมีจุ่มเลยเลยเปียจุยาเลยย้อนอะไรใส่ก้ามาก็เลยใส่ฮือมินมาก็เลยก็ซื้อนอกเมืองมาก็เลยคงหมากที่ดังกุ้ยก็เลยกุ้ยก็จุ่มลุกขึ้นเขาจะได้เขาเปียอะไรจึงทีละเนี่ยปิญญาไล่ตึกเพียนการซึกไล่มกห้าซึกมุดห้าไตของมันซึกมุดเนี่ยมุดมาแต่ลิ้นห้ามุดมาในหูห้ามุดมาในเหงือผ้าเปลี่ยนเขายุ่งกว่าเขี้ยวในเมืองของซึกใต้ออกมาเนี่ยซึกมุดได้มีหลายเมียวเลยเออเปียเปียไปห้ำนั่นน่ะเพราะตานกินก็กินว่าตานกินก็ไปนั่นนี่เออได้เป็นห่อซึกมุดเจอลายไว้เสียห้ำปีน้องเขาปัญญาอะไรแบบนั้นก็ที่เป็นคอมมานโดมันว่านั่นนี่อันเป้มันก็ได้ที่ไหนก็มันเป็นลายไหนกุ้ยเมื่อเร็วแน่ตีเมืองยางยางเขาก็ลาดว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะพอหูปากได้บอกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหลหรือทั้งสิบเปอร์เซ็นต์ย่างหรือไว้ล่ะก็หรือตับมันอีตอนเดียวก่อนมาหรือกลางเท้ามันไปขี้เลยจำเราเลี้ยวก้อนขอก็ไหนก็จำมาลอยๆอันนี้ย่างนะเพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมาได้เป็นเจวลินห้าสติงเกอร์ห้าอันกายมาลีงามงามตบปนไหนเด้คือมินมาจังสิ่งมาในเพราะมันมาในเนื้อกาเขาก็ยังฟรีดอมเราแล้วก่อนขอเลยเมื่อเร็วได้เขาไปไล่เครื่องยื้อที่ไหนมาเพราะว่าเนื้อลิ้นเด้สิ่งอย่างเขาบีเดียผมยอมพัดหัดฐานเขียนเขียงพี่น้องทั้งหลายที่ไหนเขาขาก็เออในก็ไปด้วยกันว่าตั้งเมืองไปเมื่อนังเตี้ยวน่ะตับยามหมายหนึ่งจืนนั่นอะไรซุ่มกว่าย่างอะไรขึ้นห้าอันนั้นก็เลยถอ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 ยลงมาที่ผังโค้งห้าเปิดด้วยปางตึกได้ไม่ได้กินข้าวหึงอยู่ย้อนอะไรย้อนว่ามาในก็มันซุ่มดำหนักต้องผังโค้งได้ใครเตียงก็ได้ใครมีดีเลยอันเขาหันยามเดียวก็เมื่อนังตีหิมตับอาเซียเขากองมุงมึงเนี่ยอันไปแตกในมีทีเดียวอันเขาขาห้องอ่ะลอยสะเทมนั่นก็ลอยสามมึงย้อนอะไรเนี่ยภายออกตับเป็นตับอาเซียนะนาลังจานเป็นเมืองไทยภายปุ่นเป็นยางมานะมาอยู่ในกลางเนี่ยลอยมันสูงนะมีทีเดียวอันไปแตกที่เฮาขาหูหันเอาไว้ลองไหนก็ไปด้วยวันดังนาเฮาขาตึง ตีหู้ลองมันอยู่ เผอเป้ก็ มันอยู่ เผอให้ก็ขึ้นเฮ็ดขุนจูเกียบ เปียบ งอมสิได้เฮ็ดด้วย สุนไผสุนมัน ดังเลียดเผอดังเลียดมันนำกัดเผอนำกัดมัน เผอจันกองหลงเผอจันลมหลงก็ โลนี่กันนะหันมันได้แลหันอยู่เฮาหลับจังได๋ก็ดิมพิษพี่น้องทั้งหลายคุณดามื้อในเมื่อสูงค่ะ